สวัสดีค่ะ คลิปนี้เรามาถักโครเชต์ที่รองแก้ว รูปทรงสี่เหลี่ยมแบบนี้กันค่ะ ใช้ไหมพรมเส้นเล็กสีพลาย ขนาด 2 มิลค่ะ เข็มถักโครเชต์ทิวลิปเบอร์ 2 เริ่มต้นถักโซ่ 13 แถวที่ 1 นับโซ่ลงมา 6 โซ่ 1 2 3 4 5 6 ทำพอ 1 คอค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่ 7 1 หลัก ถักโซ่ 2 ข้างล่างเว้นไป 2 โซ่ ทำพอ 1 คออีก 1 หลักค่ะ ถักโซ่ 2 ด้านข้างเว้นไป 2 โซ่เท่ากันค่ะ ทำพอ 1 คออีก 1 หลัก ถัดไปถักโซ่ 5 พลิกงานกลับมาอีกด้านค่ะ เว้นโซ่ไป 2 ถักพอ 1 คออีก 1 หลัก หลักจะตรงกันค่ะ ถักโซ่ 2 ทำตารางเหมือนกันค่ะ เว้นไป 2 โซ่ ถักพอ 1 คออีก 1 หลัก ถักโซ่ 2 เว้นโซ่ไป 2 โซ่ แทงหัวเข็มในโซ่ที่ 3 ค่ะ ทำพอ 1 คออีก 1 หลัก แถวที่ 3 ถักเหมือนแถวที่ 2 ค่ะ ถักโซ่ 5 พลิกงานกลับมาอีกด้านค่ะ ทำตารางเหมือนกันนะคะ อีก 3 ช่องค่ะ แถวที่ 4 ถักโซ่ 3 ทำพอ 1 คอค่ะ ลงทั้งหมด 5 ครั้ง ให้ไหมค้างไว้บนเข็มแบบนี้ค่ะ ครบ5ครั้งแล้วเกี่ยวไหมเลื่อนห่วงนะคะ ผ่านเส้นไหมทั้งหมดเลยค่ะ เกี่ยวไหมอีกครั้งนะคะทำโซ่ปิดกลีบค่ะ ถักโซ่ขึ้นไปอีก3ทำควักธรรมดาค่ะด้านข้างในช่องเดียวกัน1หลัก ถักควักธรรมดาค่ะ ลงในช่องโซ่2ทั้งหมด3ครั้ง ถักควักธรรมดา1ครั้งค่ะ ถักโซ่3มุมที่2ถักเหมือนมุมที่1ค่ะ ถักพอ1คอลงในช่องเดียวกันทั้งหมด5ครั้ง ครบ5ครั้งแล้วเกี่ยวไหมเลื่อนห่วงนะคะ ผ่านไหมทั้งหมดออกมาค่ะ ปิดกลีบด้วยโซ่1ถักโซ่อีก3ถักควักธรรมดาลงด้านข้าง1หลักค่ะ อีก2มุมถักเหมือนกันจนจบแถวค่ะถักทับไหมเส้นนี้ไปด้วยค่ะ ถักครบทั้ง4มุมแล้วค่ะ เว้นพอ1คอเป็น1หลัก ควักธรรมดาในช่องที่1นะคะ1ครั้งค่ะ
แถวที่ห้า
ถักโซ่ขึ้นไป13แทงหัวเข็มลงระหว่างหลักควักธรรมดาค่ะ ถักควักธรรมดา1ครั้ง เหลืออีก2หลักถักควักธรรมดาเหมือนกันค่ะ ถัดไปถักโซ่13โซ่จะถักเท่ากันทั้ง4มุมค่ะ เว้นกลีบดอกไป1กลีบค่ะถักควักธรรมดานะคะลงระหว่างหลัก1หลักก่อนแล้วถักอีก2หลัก ที่เหลืออีก2มุมถักเหมือนกันนะคะ จนจบแถวค่ะ ถักมาครบ4มุมแล้วค่ะ ตรงนี้ก็ถักควักธรรมดานะคะลง3หลัก แถวที่6เลื่อนห่วงมาก่อนนะคะ แทงหัวเข็มลงในโซ่ค่ะ1ครั้งแทงหัวเข็มลงในโซ่ที่2เลื่อนห่วงค่ะ เป็น2ครั้งค่ะ ถักโซ่3ทำพอ1คอค่ะลงในช่องเดียวกันทั้งหมด8ครั้งรวมกับหลักโซ่เป็น9ครั้งค่ะ ครบ9หลักแล้วถักโซ่3ด้านข้างถักพอ1คอลง9หลัก เท่ากันค่ะ ช่องถัดไปอีก3ช่อง ถักเหมือนช่องที่1ค่ะ พอ1คอ9หลัก โซ่3พอ1คอ9หลัก เชื่อมต่อกันเลยค่ะ ถักครบทั้ง4มุมแล้วค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่3เกี่ยวไหมเลื่อนห่วงออกมา จบแถวที่6ค่ะแถวที่7แทงหัวเข็มในหลักพอ1คอถัดไปค่ะ เกี่ยวไหมขึ้นมาเลื่อนห่วง1ครั้ง ถักโซ่5ถัดไปถักพอ1คอค่ะ เว้นไป1หลักถักบนหลักถัดไปค่ะ พอ1คอปลดไหมทีละ1ห่วง กั้นด้วยโซ่2ข้างล่างเว้นไป1หลัก ถักพอ1คอบนหลักถัดไปค่ะ ปลดไหมทีละ1ห่วงเหมือนกันทั้งหมดนะคะ โซ่2เว้นพอ1คอไป1หลักค่ะ ตรงนี้จะมีทั้งหมด4หลัก ถัดไปถักโซ่2พอ1คอค่ะลงในช่องโซ่2 1หลัก ถักโซ่2พอ1คออีก1หลักลงในช่องเดียวกันค่ะ โซ่2ด้านข้างตรงหลักพอ1คอ9หลัก ถักเหมือนอีกด้านหนึ่งค่ะ ตรงนี้เชื่อมต่อเลยค่ะเว้นไป1หลัก ถักพอ1คอบนหลักถัดไปค่ะ กั้นด้วยโซ่2ที่เหลือถักเหมือนกันจนจบแถวค่ะ แทงหัวเข็มในโซ่ที่3เลื่อนห่วงแถวที่8แถวริมสุด เลื่อนห่วงมาก่อนนะคะ ในช่องโซ่2ค่ะ1ครั้ง ถักโซ่1ควักธรรมดา1ครั้ง ถักโซ่4แทงหัวเข็มผ่านไหม2เส้นในหลักควักธรรมดาค่ะ เกี่ยวไหมออกมาเลื่อนห่วง1ครั้ง ควักธรรมดาอีก1ครั้งในช่องเดียวกันค่ะ เว้นหลักพอ1คอมา1หลัก ควักธรรมดาบนหลักถัดไปค่ะถักโซ่4แทงหัวเข็มค่ะผ่านไหม2เส้นในหลักควักธรรมดา ควักธรรมดาอีก1ครั้งในช่องเดียวกันค่ะที่เหลือทั้งหมด ถักเหมือนกันจนจบแถวค่ะ ตรงจุดเชื่อมต่อหลังจากที่เราถักตุ่มและถักควักธรรมดาแล้วนะคะ ถักโซ่ขึ้นไปอีก4ค่ะ ทำเป็นตุ่มอีกหนึ่งตุ่มค่ะ เว้นหลักพอหนึ่งคอมาสองหลักค่ะ ถักควักธรรมดาในช่องถัดไป จบแถวแล้วค่ะ แทงหัวเข็มในหลักควักธรรมดา เลื่อนห่วงค่ะ โซ่หนึ่ง ตัดไหม เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะที่รองแก้ว ขอบคุณมากค่ะสำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ